นู่นคุณไม้ เป็น บรรยากาศรอบนั้น เราก็พักที่นี่แหละ เพราะว่าเป็น พี่น้อง นี่บริเวณนี้เป็น การ์เด้นการ์เด้น เดี๋ยว เขาปลูกเป็น เขาเรียกอะไรนะ เบียร์ เป็นพวกแคมปิ้งอะไรอย่างเงี้ยนะ เป็นเบียร์การ์เด้นสวนการ์เด้น เนี่ย นี่ไงเขาก็จะมีบอก เวลาเนี่ยทางเข้าเข้าร้านอาหาร เป็นบ้าน ชาลีดับตูนี่ ดับตูนี่ ดูชาลีมันดำดำเท่าถนนเลยนะ ชาลีดับตูตานี่ ดับตูนี่ เขาอยากจะมาด้วย หมาของน้องสะใภ้ บ้านแก เรานอนข้างบนนั่นแหละ มากตอนเช้าๆที่ข้างๆร้านบ้านเขาก็มี สวน หย่อมเป็นต้นไม้เดิน มาเดินดูซะหน่อย นี่ที่หูบนะคะ เดี๋ยวตอนเที่ยงเรา